ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข
APCO ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้ APCO จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่า เข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง ยี่สิบ คน ในวันนี้
หรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
เรามาฟัง
เอ่ออายุประมาณยังไม่ถึงห้าสิบนะคะ
โอ้โห
อันนี้ป่วยนานนะคะเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะ
อืม
ประมาณสามปีค่ะ
ตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะ
ทรมานค่ะ เวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวด แล้วกลางคืนจะเป็นตะคริว
ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว
สองข้างค่ะ
สองข้างเลย
ค่ะ
คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะ
ก็กระดูกบาง บางมากค่ะ เกือบจะต้องผ่าเข่า เพราะว่าจะ
เกือบจะต้องผ่า
ค่ะ แล้วแล้วปวดนะคะปวดแล้วก็บวม สองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลย
อืมอืม
นะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูก แล้วก็ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะ
ครับแล้วใช้อะไรในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิต
เออไม่ไม่ประคองค่ะ ไปพบแพทย์
ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะ
อ๋อ <laughs> ดิฉันไม่กล้า เพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้ว เขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะ
อืม
ชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะ
คือพูดง่ายๆก็มีการศึกษา
ดิฉัน ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้ว
สอบถาม ค่ะ
สรุปว่าไม่ตัดสินใจจะ
ไม่
ผ่าตัด
ไม่แน่นอน <laughs> ไม่ทำแน่นอน เมื่อปีห้าห้าลูกสาวก็ไปค้นพบดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เจอของ APCO เนี่ยค่ะ
อืมอืม
การวิจัย ลูกก็เอามาให้นะคะ ผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ทานไปหนึ่งอาทิตย์ ก็สบายค่ะ ไม่ปวด แล้วก็ไม่บวม
ออกกำลังได้ไหมฮะ
นะคะ ออกกำลังก็ได้ แต่เราต้องทำตาม
ตามวัย
ตามวัยของเรานะคะไม่ไม่หักโหมนะคะ
เออเออ เออฮะ
คือทำตามวัยค่ะ
ยืนในเวลานานๆไปวัดไปวา
ยืนได้ ไปได้
นั่ง
พับเพียบได้
พับเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ทอดผ้าป่าเก้าวัด
ครับ
เมื่อเดือนสิงหา
อืม
เก้าวัดก็จะต้องถี่ถี่ถี่เก้าวัด
ต้องต่อกันนะฮะ
ขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ
ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้อง
โอ้ยสบายเลยนะฮะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะ
ดีค่ะแล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
ยังก็ต้องไปขอหมอ ตรวจ
ว่า
ขอตรวจเลือดนะคะ แอล ดี แอล ดี เอส อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คุณหมอ บอกว่า แถมไตให้อีกอย่าง เพราะว่าคือต้องต้องตรวจให้ครบเซต
อ๋ออ๋อตรวจไตด้วยอ่าค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผล
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ทุกอย่างดีหมดสมดุลหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่า
เออ
งานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคือคืออันนี้ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะ
ครับครับ
ว่า คุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัว คนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวและไม่เหนื่อยด้วย
อืม เออ เออ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำแต่นี่ไตก็ปกติดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติค่ะ
ค่าเลือดปกติดีทุกอย่าง
ปกติค่ะ ดีทุกอย่าง
โอ้โห
คุณหมอถึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมาก
อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะ
โอ้หนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึ่งครั้ง
ใช่ไหมคะ อ่าเราพบแพทย์หนึ่งครั้งค่ะ
เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมแข็งแรง
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะ
ครับ อืม
ไตเราก็ปกติค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าค่ะ
มากๆนะครับเอาล่ะ
ดีดีดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคุณวิภามากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ มาดูปัญหาของข้อเข่า เราเห็นว่าจะมี ส่วนที่ชี้อยู่เนี่ย ทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมาก กระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมาก กระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมาก เสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับ มันก็มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีมีพรุนๆนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูก ทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไป ที่เราเรียกว่า ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มากกว่าปกติ นะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไร มันก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำลายทำให้เกิดอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ก็คือต้องลด สารสามตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืชห้าตัวที่พูดถึงเมื่อกี้นี้คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับแล้วก็ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสารสามตัวนี้ได้จริงๆเราก็ให้อาสาสมัครใช้จากนั้นเราก็ เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับแล้วก็ดูซิว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสารสามตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับสารสามตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับเป็นไปมาตามมาตรฐานถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรามันก็ควรจะหลั่งเท่ากันใช่ไหม นะควรจะหลั่งเท่ากันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ปรากฏว่ามันหลั่งตัวแรก หลังจากสิบห้าวัน แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะฮะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สาม
ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์